เอาอะไร กินเปียกเหรอ ถึงเวลากินแล้วเหรอ ถึงเวลากินอาหารเปียกยัง ถึงแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวแกะให้ รอแป๊บหนึ่งนะพ่อหนุ่ม รอแป๊บหนึ่ง โอเค แกะก่อน โอเค อ่ะอ่ะนั่งลง นั่งลง โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ โกโก้ พี่มอน โกโก้ ใจเย็นก็ได้ เดี๋ยวติดคอ เห็นพี่ม่อนไหม พี่ม่อนไม่เห็นรีบเลย โกโก้รีบไปไหนครับ <laughs> รีบเกิน โอเค บ๊ายบาย มีขายนะ อยู่ที่ตะกร้า TikTok Shop ขอบพระคุณครับ